โรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยมีนายธวัชชัยอยู่พุกเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางกาญจนาณหนองคาย เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยเก้าสิบห้า คน ซึ่งในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์ได้นำนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และ เอ็ม ดี เอช Model มาขับเคลื่อนในการบริหารงานของโรงเรียน โดยการบูรณาการสู่การปฏิบัติทั้ง สี่ กลุ่มงานของโรงเรียนภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ และรูปแบบการบริหารงาน K ป่าหลาย เอส ดับเบิลยู Model ของโรงเรียนก่อให้เกิดผลต่อสถานศึกษาด้านต่างๆ ซึ่งสรุปได้ดังนี้ ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง จัดระบบการประกันคุณภาพ และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ร่วมกับชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การกำกับดูแลและสนับสนุนส่งเสริมของหน่วยงานต้นสังกัด สอง กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ โดยให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางการพัฒนาทิศทางการศึกษาของโรงเรียนไปด้วยกัน ทั้งการจัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติการประจำปี สาม สร้างความสัมพันธ์และมีส่วนร่วมกับครูและบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ด้านการบริหารวิชาการ หนึ่ง พัฒนาฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับนโยบาย และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา สอง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องทันสมัยกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยใช้การมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรสมรรถนะ เพิ่มแผนการเรียนอาชีพ และห้องเรียนอาชีพ เป็นทางเลือกให้กับนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยโรงเรียนได้ลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการจัดการศึกษาร่วมกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดมุกดาหาร และบริษัท เอ็น เทค Polymer จำกัด และร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ในการจัดการศึกษาห้องเรียนอาชีพ กับวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ วิทยาลัยเทคโนโลยีมุกดาหาร และบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน สาม ริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เลือกใช้แหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สี่ ริเริ่มส่งเสริมสนับสนุนนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ห้า ริเริ่มพัฒนาจัดระบบการนิเทศภายในให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และจัดระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ หก ริเริ่มพัฒนาส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ส่งเสริมโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ด้านการบริหารงบประมาณ หนึ่ง ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการบริหารจัดการด้านการศึกษาจากทุกภาคส่วน และวิเคราะห์จัดทำเสนอของงบประมาณตามความขาดแคลนและจำเป็น สอง จัดสรรงบประมาณภายในสถานศึกษาตามหลักเกณฑ์ ขั้นตอน และวิธีการจัดสรรงบประมาณ จัดทำแผนการใช้งบประมาณ แผนปฏิบัติการประจำปี และเบิกจ่ายเงินให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปี สาม การตรวจสอบ กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้เงินให้โปร่งใสและตรวจสอบได้ ด้านการบริหารงานบุคคล หนึ่ง การบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ มีขวัญกำลังใจ มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ สอง พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ชี้แจงภาระงานตามมาตรฐานคุณภาพ มาตรฐานวิชาชีพ จรรยาบรรณของวิชาชีพ เกณฑ์การประเมิน แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการบริหารทั่วไป หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามุกดาหาร ดำเนินการศึกษาสภาพทั่วไป วิเคราะห์ ความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ อุบัติภัย ภัยจากสภาพแวดล้อม ภัยจากโรคอุบัติใหม่ และภัยจากทุกๆด้าน ประชุมวางแผน โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน กำหนดมาตรการหลักเพื่อป้องกัน แก้ไข มาตรการเสริม และแผนเผชิญเหตุ ตามบริบทของโรงเรียน สอง บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศ โดยดำเนินการปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ภายในห้องเรียน แก้ไขจุดอับและสถานที่ต่างๆ ให้สะอาดสวยงาม ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สาม บริหารกิจการนักเรียน และระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียน โดยให้คุณครูช่วยสอดส่องดูแล ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเฝ้าระวัง สร้างภูมิคุ้มกัน ด้วยกิจกรรมดนตรี กีฬา และนำระบบ Student Care ซึ่งเป็นเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการบริหารจัดการ งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ช่วยให้ครูทำงานสะดวกรวดเร็ว ข้อมูลถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยจัดหาสนับสนุน และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ขาดแคลน โดยมีนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษา คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดสอง ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ หนึ่ง วางแผนและพัฒนาตนเอง ด้านความรู้ และคุณลักษณะบุคคล สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยพัฒนาทั้งความรู้ ทักษะ สมรรถนะ ในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และด้านอื่นๆ ปีละไม่น้อยกว่า สี่สิบ ชั่วโมง สอง ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่น ด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ และความเป็นผู้นำในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนาสถานศึกษา และบุคลากร ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เช่น โครงการโรงเรียนคุณธรรม โครงการส่งเสริมครู ให้จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นต้น ด้านการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตลอดจนรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร เป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคมมาโดยตลอด จากผลการดำเนินงานด้านต่างๆ ที่กล่าวมาข้างต้น ก่อให้เกิดผลงานของโรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์ที่ประสบผลสำเร็จในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ดังนี้ ผลงานนักเรียน หนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันการปฐมพยาบาล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันสร้างอุปกรณ์เพื่อให้บริการ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ ห้า นักเรียนได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดบรรยายธรรม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับจังหวัด เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับภาค คณะสงฆ์ภาคสิบ ผลงานครู หนึ่ง ครูได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ในฐานะผู้ประสานงานดีเด่น ในการส่งเสริมขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาคุณธรรม และจิตอาสา จากกระทรวงวัฒนธรรม สอง ครูได้รับรางวัล ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันปฐมพยาบาล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ครูได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สี่ ครูได้รับรางวัล ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างอุปกรณ์เพื่อให้บริการระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนได้รับรองการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับดีมาก สอง โรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่น โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สาม โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดี โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อม สี่ โรงเรียนได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ เป็นสถานศึกษาภาคีดีเด่นในการส่งเสริมและขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมจากกระทรวงวัฒนธรรม ห้า โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับมัธยมศึกษาประเภททีมชาย ผลงานผู้บริหาร หนึ่ง นายธวัชชัยอยู่พุกผู้อำนวยการโรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์ได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับประเทศ สอง รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นจากสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นในการส่งเสริมขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมจากกระทรวงวัฒนธรรม สี่ ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ในการสนับสนุนกิจกรรมเยาวชนกล้าแผ่นดินจากกระทรวงศึกษาธิการและ ห้า นางกาญจนา ณ หนองคาย รองผู้อำนวยการโรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นในการส่งเสริมขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมและจิตอาสาจากกระทรวงวัฒนธรรมโรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดเก็บข้อมูลประเมินผลการปฏิบัติงานของผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อพิจารณาเลื่อนเงินเดือนทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ